สวัสดีมนุษย์โลก สวัสดีมนุษย์ต่างดาว สวัสดีทุกๆท่านที่รับชมอยู่นะครับ เสียงเป็นอย่างนี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ตั้งเป็นตั้งแต่วันเสาร์นะครับ เพราะนั้นตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันจันทร์ผมไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าเสียงมันไม่มีมันหายนะครับ มันก็เพิ่งกลับมาเนี่ยแหละครับ กว่าจะตามหาเจอใช้เวลาเหมือนกันนะครับ เสียงหาย โอ้โห มุกนี้ มุกนี้ <laughs> ก็ขออภัยนะครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ที่ผมไม่ได้ทำคลิป ย้อนกลับไปทำหนึ่งแล้วดูนานๆไปแล้ว อืม แล้วตอนนี้เสียงก็ใช้มาก เดี๋ยวมันจะเป็นอีก เท่าที่ทำได้ก็จะมาทำนะครับ อ่ะ นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ช่วยส่งข้อความช่วยบอก ช่วยเขียนมาหน่อย พิมพ์มาหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ บางครั้งบางทีการไม่ได้ดูไพ่ผมก็สามารถที่จะให้คำแนะนำท่านได้นะครับ ใครที่เจอปัญหาอะไร ขอว่ามันอยู่ใน อยู่ในสิ่งที่มันไม่ได้เกินความสามารถหรือเกินเลยความเป็นจริงนะครับ เช่นต้องทำยังไงให้ผมรวยครับพี่ ผมก็ตอบได้ทันทีว่าคุณมีเงินเยอะจนคุณพอใจเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ แปลว่าคุณจะรวย แต่อีกด้านหนึ่ง ง่ายๆครับ ธรรมะคือธรรมชาติ พอเท่ากับรวย เข้าใจคำนี้ไหมครับ พอแล้วเท่ากับรวยนะครับ เพราะฉะนั้นความสุขมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าพอ พอดิบพอดี พึงพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ และก็ได้อยู่ ใช้อยู่ ดำเนินชีวิตอยู่ กินอยู่ อะไรแบบนี้ครับ จริงๆตึงสิทธิ์บอกให้ขอ ขอให้ลูกข้าพเจ้านี่แหละ มีเหลือกินเหลือใช้นะครับ ทำไมต้องเหลือกินเหลือใช้ด้วย เพราะว่าการเหลือกินเหลือใช้ ท่านจะได้เอาส่วนที่มันเหลือ มันเกิน มัน มันเหลือแล้ว เหลือจากความที่เราจำเป็นแล้ว ช่วยเหลือเพื่อนฝูง ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือเพื่อนโลก ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือประเทศชาติ ช่วยอนุเคราะห์อะไรที่เขาต้องการความช่วยเหลือ เป็นการสร้างทานบารมีสำหรับเป็นตั๋วเดินทางไปใช้ในโลกหน้านะครับ อ่ะ <laughs> นี่เรื่องจริงนะครับ เราเป็นโลกสุข ตอนนี้เราอยู่โลกสมมุตินะครับ โลกจริงนั่นคือโลกหลังความตายนะครับ อืม พูดเรื่องตายทำไม แต่ไปแต่พูดไม่ได้กันเมื่อทุกคนต้องตายอยู่แล้ว หรือจะเรียกว่าตุยอะไรอ่ะ มันก็ความหมายด้วยกันนั่นแหละ มรณการ อ่ะ วันนี้จะมาเปิดไพ่คนที่เกิดวันพุธนะครับ วันพุธที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็กราบขออภัยคนเกิดวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อีกครั้งนะครับ เพราะว่า เพื่อนมาเยี่ยม เพื่อนเก่าเก่ามาก มาเยี่ยมเฮ้ยเรามาเยี่ยมนายว่ะ มันก็คือไข้หวัดครับ นั่งนึกนึกดูอืมโควงโควิดอะไรเขาเป็นกันจ้าละวันเราไม่เป็นอะไรเลยนี่เออเราไม่ได้เปิดป่วยมานานแล้วนี่ อ่ะได้ป่วยสักหน่อยก็ได้ครับก็เล่นซา สามวันนะครับงอม แต่ สนุกครับยังสนุกอยู่อ่ะตัดไพ่นะครับคนเกิดวันพุธ เดินแบบสนุกสนานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กองอะไรตรงนี้เยอะแยะ หก เจ็ด แปด เก้า หยิบไปวัดดวงครับปึ๊บ สิบ ทุกอย่างเริ่มต้นจากความมั่วทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีคนอัจฉริยะจริงหรอกครับมีแต่คนมั่ว มั่วเก่งแล้วมันฟุกถูก สตีฟ จ็อบส์ก็มั่ว มันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งกว่าจะได้ iPhone ออกมาเห็นไหมครับ แต่มั่วแล้วเขาจดไงอ่าวิธีนี้มั่วแล้วไม่ได้ว่ะ มาอีกวิธีหนึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ นั่นแหละครับ ทำให้ดูทุกคนดูเป็นอัจฉริยะหมด เพียงแต่ท่าน ได้ลองแล้วแต่ถ้าท่านเห็นเป้าหมายในหัวของท่านชัดเจนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ว่าท่านจะทำอะไรแล้วเห็นเห็นชัดเจนเลยว่าเป้าหมายเห็นภาพเห็นเป็นภาพเลย ท่านไม่ต้องสนใจใครครับ อืม มีนะครับมีคนรอบตัวนะครับ ที่ เป็นลูกค้ากันจนกลายเป็นคนสนิทเป็นพี่เป็นน้องกันนะ ผมสอนให้เขาทำอย่างเงี้ยครับอืม เขา จากที่อยู่ห้องเช่าเท่า รูกระต่ายแล้วกันรูหนูมันเล็กไป <laughs> เท่ารูกระต่าย เขาค่อยๆขยายไปอยู่บ้านเช่าใหญ่ขึ้น แล้วต่อมาเขาก็ซื้อบ้านเอื้ออาทรได้หนึ่งหลัง แล้ว ก่อนจะไปบ้านเอื้ออาทร เขามาถามผมอีกครั้งหนึ่ง พี่ผมเห็นภาพ เหรอมึงเพิ่งเห็นน่ะตั้งนานบอกให้เห็นตั้งนานแล้วไม่ใช่บ้านเดี่ยวเลยพี่บ้านเดี่ยวมีสนามมีนานมีลานกว้างมีอะไร เห็นชัดเปล่า ยังไม่ชัดพี่ไม่ชัดไปหาดูรูปที่ไหนก็ได้แล้วเอามาให้เห็นชัดๆมันอาจจะไม่เป๊ะหรอกแต่ว่า มันอยู่ที่พลังความเชื่อความศรัทธาของเราว่าเรา เชื่อว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ไหม จากการมั่วๆนี่แหละมันไม่มีขั้นตอนหรอก ทุกวันนี้ น้องคนนี้ก็ซื้อบ้านราคาสี่ถึงห้าล้านเป็นบ้านเดี่ยว สองชั้น นะครับ มีรถ เก๋งสองคันมีรถกระบะหนึ่งคันมีมอเตอร์ไซค์สองคัน มีโอ้โหมันมีเยอะครับ น้องคนนี้เป็นนักสู้นะครับผมบอกว่า คือเขาขับวินเขาลุงเดียวกันขับวินแล้วจะได้เงินเขาก็จะขับขับขับอย่างเดียว แต่เมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีทำไม่มีทางขยันให้ตายก็ไม่มันก็จริงครับ เขาเชื่อว่าเขาทำได้ ผมว่าความเชื่อของเขานั่นแหละ ใส่อัดพลังใส่เข้าไป ยิ่งมาเจอผมบ่อยผมว่าอัดใส่บ่อยๆอัดใส่บ่อยจนเขามีนะครับ มีครอบครัวขนาดเมียมันนะผมยังเป็นคนจัดให้เลยนะครับ เป็นคนบอกให้ เจ้าชู้ทั้งคู่ สุดท้ายตอนนี้ลูกสอง หมดความเจ้าชู้เนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันไป รายได้เดือนเป็นแสนไปแล้ว ไม่ห่วงกูเลย <laughs> อ่ะมาชมกันครับไปพุธ อ่า ขึ้นเป็นถ้วยมันก็คือประมาณว่า สถานการณ์มันไม่บวกไม่ลบนะมันเป็นกลางๆนะครับ อ่า The Wheel of Fortune อืมขอไปครับ ลูกอมนะครับขอ <laughs> ไพ่กงล้อชุกว่าอืมไปถ้วยความรักดีนะครับอืมความรักดี อ้าวเจ็ดถ้วยนี่ก็ดีด้านความรัก อ้าว The World เนี่ยไพ่คู่แท้ ในตำราอาจารย์ขุนทองบอกไว้เลยเนี่ยคือไพ่คือเจอรักแท้มือไม่คู่มึงเจอเนื้อคู่แน่ได้ไปเนี่ย นั่นหมายถึงดูชุดความรักนะไม่ได้ชุดปัจจุบันนี้นะยกตัวอย่างให้ฟัง นะครับ แต่ผม ว่าไพ่ The World เนี่ยแหละ คือไพ่ความรักที่สมบูรณ์ที่สุด ไม่ต้องมาเนื้อคงเนื้อคู่ไม่ต้องมาคู่เวรคู่กรรมอะไรนั้นแหละถ้ามึงรักกันสองคนมึงทำแบบนี้ตึ๊ดๆๆมันจะไปได้ อ่าเรือเทมเพลน สามถ้วย The Fool หกถ้วย ห้าเหรียญนะครับ บ่งบอกได้เลยว่าเรื่องความรักดีมากครับเรื่องความรักก็ดีมากคนที่มีแฟนอยู่แล้วพยายาม เติมความสุขเติมความหวานซาบซ่าให้กับคนรักนะครับพากันไปเที่ยวนะครับ พากันไปในที่ที่ เริ่มรู้จักกันครั้งแรกก็ได้ หรือนัดพบเจอกันครั้งแรกก็ได้นะครับ ดูเรื่องความรักก่อนเลยนะครับ มันขึ้นไพ่ถ้วยนะ ขิงถ้วยไพ่พ่อไม้อาจจะมีเด็กมาชอบหรือไม่ชอบเด็กก็ได้เจ็ดถ้วยมี คือเหมือนดวงมันเสน่ห์ตอนนี้เสน่ห์มันแรงดวงเสน่ห์แรงนะครับ แล้วก็สิบถ้วย ถ้าไม่ถ้าท่านไม่ได้มีครอบครัวก็อาจจะเป็นพ่อแม่ของท่านครอบครัวของพ่อแม่ท่านมีความสุขดีอุดมสมบูรณ์ดีหรือครอบครัวคนที่ท่าน เป็นห่วงนะครับเนี่ยเขาสงบสุขดีแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ตีกันไม่ทะเลาะกันนะครับนั่นคือ ส่วนหนึ่งของความรัก ส่วนหนึ่งหรือขั้นตอนของความรักเนี่ยความรักมีหลายขั้นตอนครับ การผิดหวังก็คือ หนึ่งในขั้นตอนความรักถ้าคุณไม่เจอความผิดหวังคุณจะไม่เจอรักแท้โอ้ คิดไปได้ <laughs> แต่มันก็คือเรื่องจริงนะครับคือถ้าอยากจะรักก็ไม่ต้องกลัวหรอกครับความเสียใจอ่ะ ต่อให้คุณไม่ได้เลิกกันนะแต่คุณก็ต้องทะเลาะกันงอนกันแง้วเงี้ยวอะไรใส่กันแล้วมันก็ นะ ก็ทำให้เสียใจได้นะครับแต่เรากลับมารักกันได้ครับไพ่ความรักมีหนึ่งสองสาม สี่ห้า ผมแถมเดอะเวิร์นให้เป็นหกเพราะฉะนั้นเรื่องความรักของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยถือว่าดีมากนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ของท่านนะครับ การเงินสิย่ำแย่นะครับการเงิน นะครับ อย่าเอาเงินตัวเองไปลงทุนทำอะไรอย่าพึ่ง ให้ใครยืมเงินนะครับอย่าหมุนเวียนเงินตอนช่วงนี้ เกินกว่าที่เป็นอยู่นะครับ ไม่ฉะนั้นท่านจะ พังเรื่องการเงินจะพังแล้วก็จะพันกันวุ่นวาย วิธีแก้เคล็ดคือ ชิงลงมือก่อนนั่นคือชิงยืมเงินมันก่อนก่อนที่มันจะยืมเราพอยืมมามันมันชักดาบทันแน่เรื่องการเงินไม่ดีนะครับแต่ว่า นี่ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคลาภ ถ้าพูดถึงด้านทรัพย์สินมูลค่าเนี่ยคือทรัพย์สินนะครับที่เป็นที่ดินหรืออาจจะเป็นบ้านนะครับ มีเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ท่านดีการเงินไม่ดีเฉยๆมันก็ธรรมดานะครับ บอกได้เลยว่าแบ่งได้สอง ประเภทคือคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คน อุ้ยไม่สวยคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับคน ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมสมมติว่ามีคนอยู่ร้อยคน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะมีคนคิดลบแน่ๆเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนคิดบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านต้องถามตัวท่านว่าท่านเป็นคนแบบไหนนะครับแน่นอนครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันเยอะกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านรอบตัวท่านเจอแต่คนที่คิดในด้านลบคิดในด้านร้ายคิดถึงเศรษฐกิจไม่ดีคิดถึงฝนฟ้าตกค้าขายไม่ดีค้าขายไม่ได้ผลไม้แพงหอยแครงหอยแมงภู่มาแล้วครับท่านมึงแพงกูไม่ซื้อมึงไม่ต้องมาหาบ้านกูเลย เสียงไม่ดีอย่างกวนตีนเลย <laughs> ผมมาแล้วครับพี่ ชมพู่มะม่วงลองกองทุเรียนลำไย มึงแพงกูไม่ซื้อนั่นนะครับคนคิดลบมันเยอะ นะครับเพราะอะไรครับ คนคิดในด้านบวก น้อย คนที่สูญเสียกำลังใจไม่มีที่พึ่งทางใจหรือไม่รู้ว่าจะหาที่พึ่งทางใจจากไหน ตรงนี้ครับเนี่ยตรงหน้าท่านเนี่ยแหละครับ ที่พึ่งทางใจของท่านอย่างดีนะครับเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับใครไม่มีคู่ก็จะปะกันครับไพ่กงล้อแห่งโชคลาภ มันกงล้อแห่งโชคลาภมัน มันให้ด้านดีกับท่านเสมอ The World เนี่ย ถ้าความรักแปลว่ารักกันหนาพากันหนีอ่าไม่ได้ยุนะแต่ว่า ถ้า The World มันขึ้นนะเป็นความรักที่แบบเนี้ย คุณไปจดทะเบียนสมรสกันหรืออะไรเนี่ย เป็นการประกาศ มันอาจจะทำให้ต้องมีเหตุเลิกลาอันนี้สถิติไพ่นะมันไม่ได้เป็นหมด หนึ่งร้อยอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเป็น แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่มันต้องมีส่วนที่ไม่เป็นบ้างไม่มีอะไรเป็นกฎตายตัวครับ เมื่อยกได้มันก็วางได้เมื่อยืดได้มันก็ขดได้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เรื่องความรักดูในเกณฑ์ถือว่าดีมากนะครับเรื่องการเงินไม่ค่อยดีนะครับดูได้เลยว่าไม่ค่อยดี นะครับจะพึงลงทุนเพิ่มแล้วมันจะซวยเลย ถ้าอย่างน้อยอ่าท่านต้องเสียเงินกับการซุ่มซ่ามอะไรของลูกของหลานที่ไปเตะของก็พังอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะครับ หรือท่านจะแกล้งทำเงินหายเป็นการแก้เคล็ด ท่านต้องหายหายเท่าไหร่ครับหายให้ท่านรู้สึกว่าโหโคตรเสียดายเลยโหคิดอะไรใจแป้วทุกทีนั่นนะครับ นั่นแหละครับใช่แล้วครับ หมายถึงว่าได้แก้เคล็ดแต่มาหายยี่สิบหายร้อยหนึ่งบางทีมันไม่เสียดาย มันหลอกไพ่ไม่ได้อะไพ่เขารู้นะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อมาความรักการงานการงานนะครับไพ่การงานไม่ได้ขึ้นไม่ได้แปลว่าการงานถ้าไม่ดีดูไพ่ใหญ่นะครับ Temperance ดูวีนะสุ่มไพ่กงล้อ The World ไพ่ดีอันดับสองสำหรับรองจาก The Sun นะครับไพ่ The Fool นะครับ อ่ะนะครับ มันเกี่ยวกับการงานตรงที่ว่าไพ่ใหญ่อะมันมักจะให้โชคเรื่องการงานของท่านอยู่ที่ท่านทำอาชีพอะไร The Fool เนี่ยความบันเทิงทุกรูปแบบ ได้ทั้งหมดแม้หนังสือขายหนังสือก็ได้นะครับ ท่องเที่ยว ร้องเพลง ความบันเทิงอ่ะใช้หมดเลยครับ The World มาเกี่ยวต่างชาติต่างประเทศนะครับการงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศ หรือท่านทำงานอยู่บริษัท เจ้าของเป็นคนต่างประเทศนี่ก็ถือว่าใช่นะครับ กงล้อเนี่ยจะบอกแล้วว่าอาชีพอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายนะครับทั้งปวงเนี่ยใช่หมด Temperance ทำอะไรเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับธรรมชาติ หรือการเดินทางการทำงานของท่านมีการเดินทางระหว่างประเทศ ข้ามน้ำข้ามทะเลอยู่ตลอดเวลา ก็ถือว่า Temperance ใช่ Temperance คือดวงการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงมันมีสี่ใบสำหรับผมนะครับ ใบแรกคือ Judgment ใบที่สองคือกองล้อ นี่โผล่มาแล้ว ใบที่สามคือ Temperance นี่คือตัวนี้โผล่มา ใบที่สี่คือ Justice อ่าเพราะฉะนั้นหมายเลขสองหมายเลขสามมา มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว จากสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่ง จากแบบหนึ่งไปอีกแบบหนึ่ง มันจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับ จะย้ายบงย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน ย้ายหอย้ายอะไรอะใช่หมดอะอย่าไปย้ายในจุดที่ดีๆ ท่านดูเอาแล้วกันนะครับ ถ้าไม่สบายตาสุดมันก็คงไปไพ่กันเนี่ยแหละ เพราะนั้นเรื่องการเงินไม่ดีนะครับ แต่ท่านจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรมันเป็นในทางที่ดีขึ้นทั้งนั้น แม้แต่เรื่องงานไพ่ไม้เท้าจะขึ้น ไม่ขึ้นก็ตามนะครับ แต่ว่ามันก็มีไพ่ไพ่ใหญ่เป็นตัวส่งเสริมนะครับไพ่ใหญ่เป็นตัวส่งเสริมนะครับอ่ะต่อมาเรื่องของการเงินความงาน ความรักอ่ะบอกไปแล้วนะครับ เรื่องความรักอ่ะหกถ้วยบางทีมันมันบอกว่า คนรักเก่าจะกลับมาหาใช่ครับ มันแปลว่าอย่างนั้นจริง ๆ ครับ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งที่เก้ามันความหมายในตำแหน่งแปลว่าลึกๆในใจท่านคิดอะไรอยู่ถ้าเรื่องความรักท่านอยากคนรักกลับมาหา ถ้าเรื่องการงานงานของท่านคือเด็กและผู้หญิง ของเก่าๆ ของที่เห็นแล้วรำลึกถึงความสุขในวัยเยาว์ในเบื้องหลังใช่หมดนะครับ นี่คือหกถ้วยนะครับ ลึกๆในใจท่านคิดอะไรอยู่ ท่านอยากให้คนรักเก่ากลับมา หรือท่านคิดถึงเพื่อน คิดถึงเรื่องเหตุการณ์เก่าๆอะไร ก็ใช่นะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพนะครับ ขาเข้ากระดูกข้อ เสื้อผ้าการลงเงินการลงทุนไม่ดีทั้งหมดนะครับคอเลสเตอรอลสูง นี่แปลว่าสมดุลนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีเจ็บป่วยอะไรรุนแรงร้ายแรงมากมายนะครับ ไม่มีนะครับ ดูจากหน้าไพ่ที่ผมว่าไพ่สวยนะครับขึ้นมาเนี่ยนะครับ น้อยครับพัดลมจะดังทำไม ขู่ด้วยเหรอมีขู่ด้วยเหรออ่าทางนี้ก็โดนอีกครับ บางครั้งบางทีเราก็ต้องใช้กำลังกับมัน เล่นท่านหนึ่งโบะเงียบเลยเห็นไหมอืมอืมนะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันพุธนะครับกราบขออภัยนะครับเพราะว่าผม ป่วยเมื่อวัน วันเสาร์อ่ะ วันเสาร์แล้วก็เสียงหายเลยครับ เช้าวันอาทิตย์วันจันทร์นี่เสียงหายไปเลยผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปของคนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์นะครับก็ขออภัยด้วย นะครับหากท่านเกิดวันวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์นะครับ มาดูมึงข้ามมาทุได้ไงตั้งสามวันคือเสียงมันไม่มีจริงๆครับมัน ประมาณ <laughs> สวัสดีบางทีมันชมกับ อะไรนะมันฟังไม่รู้เรื่องครับ นี่ก็ยังแทบจะไม่รู้เรื่องนะมันเพิ่งจะมา วันเนี้ยเช้าวันนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับดูนะว่าชอบอ่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดี ท่านที่ชมประจำอยู่ไม่ว่าจะ มีนะครับมีมีนะครับท่านผู้ชมของผมน่ารักต่อให้ไม่ได้เกิดวันนั้นเขาก็ดู เพราะว่าคนข้างบ้านเกิดวันนั้น <laughs> เขาก็เลยดู <laughs> อยากรู้ไอ้คนข้างบ้านเป็นยังไง เอ้ยแสดงตัวออกมานะ ผมจำไม่ได้หรอกว่าเป็นใครแต่มี <laughs> โปรดแสดงตัวด้วย แช่งอะ <coughs> แช่งผมอะ <coughs> อ่ะนะครับ นี่คือที่พึ่งทางใจของทุกๆท่านนะครับที่ชมดูไม่ว่าท่านจะ ชมเป็นประจำหรือไม่ประจำก็เถอะท่านจะเข้ามาใหม่เข้ามาเก่าเนี่ย เนี่ยคือที่พึ่งทางใจด้านหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกอะ ทัศนคติด้านลบ สิ่งแวดล้อมที่มันด้านลบมันเป็นพิษมันไม่สบายใจไม่สบายหูไม่สบายตา มัน มันไม่ได้เกิดจากท่านบางทีมันก็ไม่ได้เกิดจากท่านเกิดจากคนรอบตัวแต่เรานะครับเราอะ ดันไปอยู่ ตรงที่ตรงเวลาที่มันไม่เหมาะสม มีเมื่อวานมีรุ่นน้อง ขายของขายผลไม้ ผมต้องกินผลไม้เป็นอาหารเย็น ผมก็เลยคุยกับมันเห็นมันขาย โอ้ยพี่ตอนนี้ผลไม้แพงพี่อย่าลงทุนอย่าไป เฮ้ย แล้วมึงขายอะไร ขายนมเงี้ยแล้วน้องผมขายผลไม้ แล้วขายไม่ดีจริงป่ะโอ้พี่มันแบบ งั้น พี่จะ อวยพรให้มันเป็นจริงดังพูดไม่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 พี่พี่พี่ อ่า แล้วขายดีโอ้โหขายดีแบบโอ้โหแล้วแค่ลูกค้ามันน้อยนิดนึงมันลดลงไปนะโอ้โหแบบเดี๋ยวมันก็ดีตอนนี้มันโอ้แบบมันเหนื่อยไงมันอยากพักผ่อน เนี่ยครับเพราะว่าอะไรครับไอ้น้องคนเนี้ยไอ้พี่สองพี่น้องคนเนี้ยผมอัดพลังใส่อย่างเดียว อัดพลังด้านบวกอย่างเดียวอัดพลังด้านบวกเจออะไรที่เป็นลบ สิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยอะไรก็ได้ นั่นคือทัศนคติด้านบวกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเอาออกไปจากหัวสมองออกไปจากไกลๆร่างกายจิตใจเราเลยก็คือความคิดด้านลบคำพูดด้านลบนะครับ เหตุการณ์อะไรที่เป็นลบๆพวกนี้นะครับ ก็อาจจะดูหนังดูละครฟังเพลงเศร้าอะไรกันได้แต่ท่านเก็บไปฝังหัวหรือเก็บไปจดจำมันไม่ทำให้เราสามารถบรรลุสิ่งที่เราทำได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะความสำเร็จมันเป็นเพื่อนกับความบันเทิงครับ ความรวยมันเป็นเพื่อนแท้ๆเลยกับคนทัศนคติด้านบวกครับ ท่านอยากรวยอยากสำเร็จไหมครับ ง่ายๆครับ ปรับมุมมองวิธีคิดนะครับ เรียกว่า passion อ่า มุมมองการกระทำเป้าหมายที่เราจะมุ่งไป คือ mindset ใช่ป่ะไม่รู้ผมก็จำเขามาแหละมัวๆ <laughs> แต่คิดว่าใช่ <laughs> ขอไปถ้าไม่ใช่ก็ขอไปด้วยนะครับ อยากพูด <laughs> เห็นมันพูดกันก็เลยอยากพูดนะครับ โลกนี้ไม่มีคนอัจฉริยะแล้วครับ มีคนมั่วเก่งกับฟุกถูก <laughs> เท่ากับทุกคนอัจฉริยะหมด อืม ทุกอย่างมันต้องมั่วมาก่อนทั้งนั้นแหละ ก่อนที่มันจะเป็นอะไรขึ้นมาสำเร็จ อืม ไปนึกดูดี กว่าท่านจะเป็นแบบนี้ กว่าผมจะเป็นแบบนี้ ผมก็มั่วมาเยอะเหมือนกัน แต่มั่วแบบมีเหตุมีผล มั่วแล้วจด ไอ้นี่กูมั่วแล้วไม่ใช่นี่หว่า กูไม่เอาวิธีมั่วนี่ กูเปลี่ยนวิธีมั่ว แค่นั้นเองครับ อืม มองโลกในแง่ดีไว้นะครับ เพื่อถ้าคุณยิ้มให้โลก โลกก็ยิ้มให้คุณนะครับ อ่ะ กราบขอบพระคุณนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับ บอกทุกครั้งนะครับว่ามันเป็นภาพรวมผมจำเป็นต้องพูดกว้างๆนะครับกว้างๆนะครับ เผื่อคนหลายๆคนนะครับ คนดูเป็นหลักหน่วย เป็นหลักสิบ เป็นหลักร้อยสำหรับผมนะครับ บางครั้งคนดูเป็นผมเป็นหลักหน่วย ผมรู้สึกเสียใจไหม ก็ไม่เสียใจอะครับ เพราะว่ามันเรื่องธรรมดานะครับ แต่ทุกครั้งที่ผมบอกว่า ดูกันน้อยนะ ยอดดูน้อยนะ ช่วยมากันหน่อย มากันทีสองร้อยสามร้อยเลยตอนเนี้ย สองร้อยคนสามร้อยคนสี่ร้อยคนผมก็เคยมีนะครับ เข้ามาชม เออ เห็นไหมครับ ผมไม่รู้ ผมเชื่อในสิ่งที่ผมทำว่ามันถูกต้อง แล้วมันจะนำสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งบางครั้งบางอย่าง อ่า มีหอยแครง หอยแมงภู่มาขายครับ ลองกองลำไยทุเรียนมะนาว มะกรูด ส้มโอมาขายไปละ <laughs> รถขายผลไม้ครับ ขายหอยแครงหอยแมงภู่ครับ มันผ่านไปแล้ว เออ นะครับ ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราคิดเสมอ แต่ถ้าเราคิดอยากให้มันเป็นอย่างที่เราคิด มันก็จะไม่หนีไปไหน มันก็รอท่านอยู่ บางครั้งบางเรื่องบางอย่าง ท่านอยากมีเงินเป็นสิบล้าน ท่านต้องดูศักยภาพตัวท่านนะว่ามันเป็นไปได้ไหม ท่านต้องทำอะไร อืม ถ้าท่านมีเงินเป็นหลักสิบล้าน นั่นคือท่านต้องบริหารธุรกิจ ท่านต้อง อ่า ทำงานหนักขึ้น ท่านต้องได้ค่าแรงที่มากขึ้น ท่านต้องลงทุน มัน มันจะมีความสมดุลของมัน ธรรมชาติสร้างสมดุลไว้ให้นะครับ ถ้าท่านต้องการแค่ค่าแรงขั้นต่ำ ท่านก็จะได้เท่านั้นอยู่ไปตลอดนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่เหมือนว่า คุณจะให้ คนผอมๆเนี่ย นะครับ คนผอมๆตัวเล็กๆ ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเนี่ย อ่ะ มึง ไปซื้อข้าวสาร ไข่ด้วยนะ น้ำมันด้วยนะ เอาผักสดด้วย เอาเนื้อหมู เอาเนื้อปลา โอ้โห มันก็คงมาได้ แต่มันหนัก มันไม่ไหวแล้วครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องร่างกายที่แข็งแรง คล่องแคล่วว่องไว สมบูรณ์ มี ตัวช่วย มีตะกร้า มีถุง มีรถเข็น นั่นแหละครับ ทุกอย่างมันสมดุล ท่านรวยได้แค่นี้ ท่านมีได้แค่นี้ ศักยภาพท่าน อาจจะเป็นได้แค่นี้ แต่ไม่ได้ดูถูกว่าท่านศักยภาพน้อยนะ ศักยภาพทุกคนผมเชื่อว่ามีเยอะ เพียงแต่หาไม่เจอกันเอง เพราะฉะนั้นค้นหาศักยภาพตัวเองออกมา ปล่อยเต็มที่เต็มแหนบเต็มกราฟเต็มเกียร์เลยครับ ไม่ต้องออมมือครับ เรื่องผลงาน เรื่องสิ่งที่ท่านทำ ท่านไม่ต้องออมมือ ไม่ต้องสนใจ เหมือนเพลงคุณเสกโลโซเลยครับ ไม่ต้องสนอย่าแคร์คำของคน อย่าสนใจใคร ไม่ต้องเปลี่ยนแนว พอเปลี่ยนแนวทางท่านไขว้เขว เพราะนั้นท่านอยากเป็นคนแบบไหน อยากมีชีวิตแบบไหน ท่านคิดแบบนั้น แล้วก็มุ่งไปหามัน วิธีการบางทีอาจจะไม่มีบอกท่าน แล้วมันจะมาเองถ้าท่านใจที่มั่นคงแน่วแน่พอนะครับ ขอบพระคุณที่สำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ณไพ่สิบใบเนี่ยมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สองสามใบนะครับ งั้นก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก เบื้องบนนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก มหาจักรวาลนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดนะครับ ส่งพลังงานบริสุทธิ์เข้าสู่จิตในของท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทุกๆท่านรวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ พลังงานบริสุทธิ์จากธรรมชาติเบื้องบนส่งมาเพื่อให้ปรับสมดุล ร่างกายของท่านให้ ไม่ตุกไม่เจ็บไม่ป่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อ่ะผมหายแล้วเนี่ยโอ้โห ทีเดียวเนี่ยผมเสียงชัดเลย <coughs> โกหกธรรมชาติไม่ได้ครับ <coughs> ก็แต่ว่า ถ้าท่านคิดว่าท่านได้รับพลังงานบริสุทธิ์จากธรรมชาติเบื้องบนท่านก็ได้จริงครับ ผมก็คิดว่าผมได้ครับ ทุกอย่างเป็นไปตามที่คิด ทุกอย่างเป็นไปตามแรงดึงดูดตามกระแสจิตของท่านนะครับ อ่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ตามรับชมรับฟังขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคร้ายและอันตรายทั้งหลายนะครับ สม สมหวังในสิ่งที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินการงานหรือสุขภาพนะครับ ขอมีสติปัญญาดี มีแสงแห่งบารมีแสงแห่งบุญทานที่ท่านได้สร้างไว้ ช่วยชี้นำทางให้ท่านก้าวข้ามพ้นปัญหา ก่อนจะข้ามก็ทืบซ้ำมันด้วยปัญหา แล้วก็ข้ามมันไปซะ แล้วก็พบเจอในสิ่งที่สมหวังปรารถนาตั้งใจ ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ อืม รักทุกคนแหละ รักมากเลย และขอให้ทุกคนรักตัวเองมากๆนะครับ สวัสดีครับ